จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าผีชุดดำมันไม่ได้มีแค่ตนเดียว
Mission มันมันดุดันดุเดือดมากกว่าที่เคยเห็นในภาคหนึ่งกับภาคสอง
ความคาดหวังของคนดูมันยิ่งทำให้เราต้องทำการบ้านเยอะขึ้น
น้องสาวผมอยู่ในอันตราย ต่อให้นรกรออยู่ข้างหน้า ยังไงพวกผมก็จะพาน้องผมกลับบ้านให้ได้
สวัสดีครับ ต้อมนะครับ ธนเดชประดิษฐ์ครับ
สวัสดีครับ แป๊ป ณฤทธิ์ยุวบูรณ์ครับ
ผมกอล์ฟ สรรัตน์ จีรบรวิสุทธิ์เป็นนักเขียนบทภาพยนตร์เรื่องธี่หยดครับ ในภาคนี้ค่อนข้างที่จะกดดันมากนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าเป็นเรื่องของความคาดหวังของแฟนๆธี่หยดเลยว่า เอ๊ะ ภาคนี้เนี่ยจะเป็นยังไง แล้วเราจะมีอะไรมาเล่าบ้าง ที่สำคัญคือมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ผู้ชมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในทีมงานของเราอะครับ เราไม่กล้าที่จะทำให้แฟนๆที่รอคอยธี่หยดผิดหวังแน่นอน เลยค่อนข้างที่จะกดดันมาก แต่ว่าด้วยความที่ทีมของเราค่อนข้างที่จะแข็งแรงมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะพยายามประชุมแล้วก็ brainstorm ทุกเรื่องจนกระทั่งออกมาเป็นภาพยนตร์ธี่หยดสามในเวอร์ชันนี้ครับ
พูดถึงความท้าทายค่อนข้าง ที่จะท้าทายในแง่ของภาคสองมันคือการไล่ล่าของยักษ์ ซึ่งเป็นใน feel ที่ต่อยก็แล้ว ยิงก็แล้ว ความท้าทายในภาคนี้คือยักษ์มันจะมีอะไรให้ทำมากกว่าการที่ต่อยธรรมดา การที่ยิงธรรมดา มันมันก็เลยเกิดการคุยกันตั้งแต่ทำบทตั้งแต่ design scene ตั้งแต่ทำ visual ต่างๆ ทั้งในด้าน งานภาพงานงานดีไซน์ แต่ละ sequence งานดีไซน์แต่ละเหตุการณ์เพื่อให้มันรู้สึกว่ามันพัฒนาไปพร้อมๆกับตัวละครทุกๆตัว mission มันมันดุดันดุเดือดมากกว่าที่เคยเห็นในภาคหนึ่งกับภาคสองนี่คือความท้าทายอย่างหนึ่ง
ความคาดหวังของคนดูมันยิ่งทำให้เราต้องทำการบ้านเยอะขึ้น ต้องทำยังไงที่มันจะทำให้คนดูเขา ดูแล้วแบบรู้สึก สนุกไปกับมัน
บ่องสโนดเบียง
บ้องสโนดเบียง แปลว่าที่ชุมนุมของผีที่นั่น ผีชุมยิ่งกว่ายุง ทุกคนระวังตัวด้วย
เราประชุมกับทางทีมเนี่ยหนักมากว่าในธี่หยดสามเนี่ยเราจะเล่าอะไร มีอะไรที่เราอยากเล่าแต่ยังไม่ได้เล่าบ้าง สิ่งหนึ่งที่ เรายังไม่ได้เล่าในธี่หยดทั้งสองภาคก็คือเรื่องราวของต้นกำเนิดผีชุดดำ
ผีชุดดำมายังไงเนี่ยครับ มันถูกคุยกันมาตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วกับอาจารย์ก๊อฟอะครับว่าเฮ้ยเราอยากนำเสนอตรงนี้นะ โดยที่ขยายเรื่องนี้ให้คนได้รับรู้ว่าทำไมเขาถึงต้องเป็นอย่างนี้
จริงๆผมว่าภาคสามมันเป็นจังหวะที่เหมาะสมเหมือนกันที่จะเล่าว่าเอ๊ะทำไมถึงเกิดผีชุดดำขึ้นมันเลยเกิดการที่อาจารย์กอล์ฟไป research มาว่ามีผีตัวนี้จริงๆเป็นสารตั้งต้นแล้วเราก็มาคุยกันว่าเอ๊ะมันจะเกิดขึ้นด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง
เมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้ว หมู่บ้านของเราเคยถูกผีร้ายออกอาละวาด พวกเราเรียกมันว่า ต้าโย เด็กสาวในหมู่บ้านถูกมันฆ่าตายหมด มันจะมาพร้อมกับเสียงสวดแห่งความตาย ถ้าคนสวดจะเป็นการปลุกผี แต่ถ้าผีสวด
ในความเชื่อจักรวาลของผีเนี่ยแน่นอนว่าผีคงไม่ได้มีตนเดียวนะครับโดยเฉพาะเมื่อเราสร้างผีธี่หยดขึ้นมาเนี่ยมันก็คงต้องมีผีอื่นๆด้วยโดยเฉพาะเราเลือกการเล่าเรื่องที่เป็นเรื่องของความเชื่อจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าผีชุดดำอ่ะมันไม่ได้มีแค่ตนเดียวพอมันเป็นเรื่องของการแก้แค้นแน่นอนว่าครั้งนี้ผีชุดดำก็ต้องพาหมู่มวลมาละมาแก้แค้นพี่ยักษ์แล้วตอนนี้พี่ยักษ์แบบถือแต้มต่ออยู่ในภาคที่สองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในภาคนี้เนี่ยเราก็เลยจะเพิ่มนะครับผีเนี่ยให้มากขึ้นให้สมกับความเป็นที่ชุมนุมผีอ่ะ
พูดคุยกับพี่กอล์ฟคนเขียนบทว่า research มาผีแต่ละตัวมันมาจากไหน หลังจากนั้นเราก็มีการพูดคุยกับ Production Design พี่กาย แล้วก็พี่ตุ๊กที่เป็น Stylist Designer อะไรเงี้ยครับ รวมไปจนถึงพี่แว่นคนเขียนบอร์ด พี่เต้ย ซี จี Supervisor จนมัน character ออกมาให้มันได้เหมาะสมกับเหตุการณ์เหตุการณ์นั้น รวมถึงสอดคล้องกับหนังมากที่สุด และที่สำคัญเราต้อง keep ความเป็นเป็นผีไทยมากที่สุด
พี่สมองทำอะไรมันไม่ได้เลยเนี่ย
คาถาอาคมและเครื่องรางจากที่อื่นใช้ไม่ได้ผลกับที่นี่
เพราะข้าบอกสูแล้วใช่ไหมสูกำลังท้าทายอำนาจผีป่า
นั่นคือกระพวนเงิน มันจะส่งเสียงเตือนเมื่อมีภัยมาถึงตัว
กระพูนนี่ศักดิ์สิทธิ์แน่
ทำไมต้องเข้าไปดูธี่หยดสามนะครับ มันเป็นเหมือนสิ่งที่ถ้าบังคับตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วเหมือนกับสิ่งที่ต้องทำนะครับในในธี่หยด คือเราต้องการที่จะสร้างประสบการณ์ให้คนดูหนังเข้าไปดูหนังในในโรงภาพยนตร์ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราจะดีไซน์มาเพื่อได้ดูแล้วแบบดูได้ความบันเทิงจริงๆบันเทิงแบบจัดเต็ม ผมเชื่อว่าหนังที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยคือหนังที่สามารถจูงมือกันเป็นครอบครัวเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ได้ แล้วธี่หยดสามมันเป็นอย่างนั้น
อืม
มันดูได้ทั้งครอบครัวครับ
ถ้าเป็นแฟนภาคหนึ่งภาคสองผมเชื่อว่าภาคสามเนี่ยเต็มอิ่มกว่าภาคหนึ่งภาคสองเพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจคือเราเพิ่มอรรถรสหนึ่งเราเพิ่มผี เราเพิ่มความน่ากลัวของผีสองเราเพิ่มแอคชั่นสามเราเพิ่ม visual design แล้วเรามีการดีไซน์ที่ให้เต็มอิ่มที่แบบสนุกสนานที่แบบผมเชื่อว่ามันตอบโจทย์
และที่สำคัญแอบกระซิบเลยว่าภาคนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับ
พลาดไม่ได้นะ
กูกลับมาแล้วนะ ไอ้เหี้ยยักษ์
ธี่หยดสาม
หนึ่งตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ